นี่ก็จะเป็นสารตั้งต้นทั้งหมดนะครับในการทำโฟมสลายคราบพร้อมเคลือบเงาในตัว ตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่า N70 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสารตั้งต้นในการทำพวกโฟมหรือแชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารลดแรงตึงผิวแล้วก็ให้ฟองแบบแบนๆ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้มีชื่อว่า SLS หรือว่าชื่อไทยคือฟองเส้นนะครับ ก็ตรงตัวเลยก็คือทำหน้าที่ในการเพิ่มฟองครับ ตัวนี้จะให้ฟองแบบฟู ตัวนี้ครับมีชื่อว่า Soda Ash Light ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสลายพวกคราบดินโคลนได้ดีมาก ตัวต่อมาครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Lab 60% ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสลายคราบนะครับ แล้วก็ขจัดพวกคราบมันได้ดี ต่อมาครับ ตัวนี้มีชื่อว่า NP9 ตัวนี้จะเป็นสลายคราบอเนกประสงค์ครับ แล้วก็ทำให้คราบเนี่ยหลุดออกไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาเกาะที่เดิมขณะล้างได้ ต่อมาครับ ตัวนี้มีชื่อว่า PEG 400 ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการเป็นสารเคลือบเงานั่นเอง ให้ความลื่นความเงาขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีชื่อว่า Component KD ตัวนี้จะทำหน้าที่ให้น้ำยาของเราเนี่ยมีความหนืดข้นๆ ไม่เหลวเหมือนน้ำเปล่านะครับ แล้วก็จะบูสต์ฟองให้เป็นละเอียดเม็ดเล็กๆ เกาะยึดเกาะได้นานมากขึ้น ตัวนี้จะเป็นสารกันเสียครับ ผมใช้เป็นตัว DM DMH ก็ทำหน้าที่ในการกันบูดกันเสียนั่นแหละ ต่อมาครับจะเป็นกลิ่น กลิ่นนี้ก็แต่งเองตามชอบเลยครับ ต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นสีครับผม สีที่ผมใช้เนี่ยสามารถใช้สีผสมอาหารได้เลย ตัวนี้จะเป็นทริกครับ ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ตัวนี้จะคือผงข้นหรือว่าเกลือนั่นเอง มันจะทำปฏิกิริยากับพวก N70 พวกฟองเส้นเนี่ยทำให้แบบมันหนืดมากขึ้น ถ้าคุณอยากได้น้ำยายิ่งหนืดข้นๆแบบข้นมาก คุณสามารถเอาตัวนี้เติมเข้าไปได้เลย ใครว่าโฟมสลายคราบต้องมีโซดาไฟ